อะอะหิวส้มตำกันใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมพาไปแนะนำร้านแจ่วฮ้อนสารคาม ที่รังสิตคลองสี่ จังหวัดปทุมธานีครับ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงค่ำๆเนี่ย คนมาแวะเวียนกันเยอะมากมายเลยทีเดียวครับ ร้านนี้เนี่ยนะครับก็มีเมนูเยอะแยะมากมายไปหมดครับ นอกเหนือจากส้มตำยำตับหวานน้ำตกนะฮะแล้วก็มีจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนด้วยนะฮะเยอะมากเลย วันนี้ผมมาคนเดียวครับ ก็เลยสั่งมาแค่ สอง เมนูครับ นั่นก็คือส้มตำนะฮะผมสั่งเป็นตำไทยไข่เค็มแบบไม่เผ็ดครับ นี่เห็นสีแล้วโอ้โหน่ากินมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ อีกหนึ่งเมนูที่เป็นของโปรดของผมเลยก็คือ ตับหวานครับผม โอ้โห เห็นสีแล้วนะฮะ แล้วก็ความนุ่มของตับแล้วเนี่ยนะครับ น่ากินสุดๆเลยครับ ไม่รอช้าครับ โซยครับโซยเอาโซยเลยครับ ใครอยากไปม่วนแซ่บแบบนี้ก็แวะไปได้ครับ แจ่วฮ้อนสารคามรังสิตคลองสี่ครับ